วันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับการกลับบ้านของคุณทักษิณนะ ความคืบหน้าก็คืออธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยด้วยตนเองนะฮะวันนี้คุณอายุธคือออกมาย้ำนะว่า จะไม่มีการให้อภิสิทธิ์นะมาตรการบางอย่างก็เป็นเหมือนนักโทษทั่วไป แต่ถ้าจะมีการผ่อนปลนบางเรื่อง นะก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยเช่นนะเป็นผู้สูงวัยรวมไปถึงถ้าเกิดว่ามีสื่อมวลชนมาเยอะนะหรือมีมวลชนมาก็ดูแลไปตามหน้างานนะแต่จะไม่มีเรื่องที่จะไปให้อภิสิทธิ์ นะรวมถึงเรื่องความปลอดภัยเนี่ยก็ต้องดูเป็นพิเศษเพราะอะไรก็เพราะว่าอาจมีคนอาฆาตมาตร้ายอ่ะ
อืม
เพราะเป็นอดีตนายก
ครับ
อันนี้ก็ตามสภาพความเป็นจริงนะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็เป็นไปตามระเบียบอยู่แล้วนะคุณทักษิณเป็นผู้ต้องขังสูงอายุถ้ามาในวันที่10นะก็เข้าเกณฑ์นะ
ต้องตรวจโควิดก่อนไหมใช่ไหม10
แต่ไม่มีเงื่อนไขนะเรื่องที่จะให้ใส่กำไล EM แล้วออกมาอยู่ข้างนอก เพราะการให้ใส่กำไล EM เนี่ยมันเป็นภาคการลงโทษคุมประพฤติ
อืม
กรมราชทัณฑ์ไม่ได้ใช้กำไล EM อยู่แล้วนะแล้วย้ำว่าคุณทักษิณไม่มีอภิสิทธิ์เหนือบุคคลทั่วไป อันนี้ทางราชทัณฑ์นี่ต้องออกมาย้ำ อีกครั้งหนึ่งเลยนะวันนี้ ส่วนคุณสนธิ ลิ้มทองกุลนะอดีตแกนนำพันธมิตรนะฮะวันนี้ ก็พูดในรายการ Sondhitalk เพราะหลายคนก็จับตาดูเพราะว่าคุณสนธิเนี่ยเป็นแกนนำพันธมิตรแล้วช่วงที่คุณทักษิณเป็นนายกได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาต่อต้านออกมาขับไล่ระบอบทักษิณ ทีนี้ทักษิณกำลังจะกลับบ้าน เพจการเมืองบางเพจก็เอาไปปั่นในทิศทางที่บิดเบือนโอ้โหพันธมิตรไปไหนกปปส.ไปไหน
อืมใช่เคยขับไล่เขา
ไหนบอกว่าไม่เอาทักษิณ
ใช่
นะจำนำข้าวไล่ทักษิณออกไปนะทักษิณจะกลับแล้วนี่ไม่ออกมา คือจริงๆเนี่ยเขาเรียกร้องให้ดำเนินคดีคุณทักษิณ แล้วไม่เคยให้คุณทักษิณไม่กลับบ้าน
อืม
มีแต่กวักมือให้กลับมาเข้าคุก
ยินดีต้อนรับเสมอ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณสนธิก็ออกมาพูดนะย้ำนะว่าการที่คุณทักษิณจะกลับมาแล้วกลับมารับโทษนะไม่มีปัญหาเลยนะแล้วส่วนประเด็นที่คุณทักษิณมีท่าทีเปลี่ยนไป ยินดีกลับมารับผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะ แล้วแสดงตนจงรักภักดีนะประเด็นนี้คุณสนธิมองว่า สิ่งที่คุณทักษิณแสดงออก บอกว่าจงรักภักดีนะจะเต็มใจหรือจะไม่เต็มใจไม่ทราบแต่เมื่อประกาศในสาธารณะถือเป็นหลักการที่ชัดเจนแล้ว
ครับ
นะว่าเขาก็ต้องทำแบบนั้นถ้าไม่ทำมันอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ยอมรับได้ที่คุณทักษิณกลับมาตามกฎหมาย แล้วก็แสดงความจงรักภักดีแล้วเพื่อไทยถ้าแบบนี้แล้วนะก็ต้องไม่ดำเนินการแก้112ถ้าครบ2เรื่องนี้จงรักภักดีไม่แก้112นะเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นปัญหา
รับได้
อันนี้คุณสนธิ ลิ้มทองกุลวันนี้ ส่วนรายการรู้ทันคดีโกงวันพรุ่งนี้นะใครสนใจติดตามได้ปิดฉากหนีคดีโกงหรือไม่ นี่ฮะคุณทักษิณกลับมาแล้วคดี3คดีที่มีโทษจำคุกรวมกัน10 ปีเนี่ย คำพิพากษาสาระสำคัญคืออะไร แล้วคุณทักษิณจะกลับมาเนี่ยจะเป็นบรรทัดฐานให้คนหนีคดีโกงคนอื่นใช้แนวทางแบบนี้ด้วยหรือเปล่า ติดตามได้พรุ่งนี้ที่ TOP NEWS นะฮะ 18 นาฬิกา 29 กรกฎาคมพรุ่งนี้วันเสาร์ 18 นาฬิกา TOP NEWS เท่านั้น นี่คือประเด็นสำคัญที่ต้องจับตามองหลังจากนี้เมื่อมีการนัดประชุมรัฐสภาเลือกนายก 4 สิงหาคม
ใช่
9:30 น.เวลาเดิมเวลาดี ทีนี้โจทย์3ข้อแนวทางที่ตั้งเป็นข้อ สมมุติฐานเอาไว้เนี่ยทางไหนเป็นไปได้มากที่สุดแล้วโฉมหน้ารัฐบาลชุดใหม่จะออกมายังไง ถ้ารัฐบาลชุดใหม่ ยังไม่ได้ก่อนวันที่10 สิงหาเนี่ย รวมไปถึงนายกเกิดไม่ใช่พรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณทักษิณยังจะกลับมาอยู่หรือเปล่า
นั่นน่ะสิฮะ
อันนี้น่าสนใจมากแต่มาดูความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยก่อน มีการนัดกันหรือยัง8พรรคร่วมจัดตั้ง
นัดประกาศวันกันแล้วว่า 4 สิงหาคมเนี่ยต้องหารือกันกับ 8 พรรคร่วมนะครับก็คาดว่า น่าจะมีผลหารือที่ออกมาเพราะตอนนี้เนี่ยคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยฮะบอกว่าต้องหารือนะครับหารือกันเพราะหลังจากที่คุณวันนอร์นะครับประธานสภาได้เตรียมออกวาระการประชุมมาแล้วว่า 4 สิงหาคมเนี่ยเบื้องต้นบอกว่าเดี๋ยวต้นเดือนเนี่ยสิงหาคมนี้จะประสานแต่ละพรรคว่าว่างตรงกันไหมช่วงไหนเวลาใดจากนั้นจะประสานนัดประชุมอีกครั้งส่วนเพื่อไทยก็จะรายงานข้อมูลไปที่พรรคซึ่งได้พูดคุยและขอเสียงสนับสนุนทั้งจากสวและสสพรรคการเมืองขั้วต่างๆ
ครับ
ที่มีปัญหาให้ตรงกันนะก็คือส่วนใหญ่จุดยืนของเขาก็แน่ชัดอยู่แล้วว่าห้ามแก้112รวมถึงถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลร่วมจัดตั้งไม่เอา
คือคุณภูมิธรรมเนี่ยบอกว่า จะนัด8พรรคร่วม ต้นเดือนสิงหา
ครับ
นะแน่นอนหมายความว่าก่อนถึงวันที่4สิงหาจะนัด8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล นะแต่เป็นวันไหนเดี๋ยวประสานอีกทีหนึ่ง
ใช่
แล้วจะทำอะไรนัดทำอะไรรายงาน 8พรรค
รายงาน
ว่าสิ่งที่ได้ไปฟังมาจากสสและสวที่จะไปหาเสียงเพิ่มเนี่ยนะเขาว่ายังไง1ห้ามแก้112และ หากพรรคก้าวไกลยังอยู่ร่วมจัดตั้งรัฐบาล เขาจะไม่ให้เสียงสนับสนุน นี่คือ2ข้อที่คุณภูมิธรรม จะบอกกับ8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล แล้วยังไงต่อล่ะทีนี้นะคุณภูมิธรรมบอกว่า จะดำเนินการอย่างไรต่อไปเนี่ยก็จะหารือ แล้วพรรคก้าวไกลเนี่ย นะจะหาทางออกให้เราอย่างไร นี่คือคำพูดของคุณภูมิธรรมนะฮะ เมื่อรายงานไปนี้แล้วเนี่ย พรรคก้าวไกลจะหาทางออกให้เราอย่างไร ไปหาคะแนนเพิ่มมาแล้วเขาพูดกันหมดเลยว่าถ้าก้าวไกลยังอยู่จะไม่ได้คะแนน ก็ถามพรรคก้าวไกลว่าจะหาทางออกเรื่องนี้ให้ยังไงนะแล้วอยากให้พรรคก้าวไกลตัดสินใจเรื่องนี้ นี่คือประเด็นสำคัญที่คุณภูมิธรรมเนี่ย พูดวันนี้นะน่าสนใจมากก็เท่ากับว่า เอาข่าวร้ายเนี่ยไปบอกกับก้าวไกลว่า
เขาไม่เอา
คุณเนี่ย เป็นอุปสรรคที่ทำให้จัดตั้งไม่สำเร็จ
ใช่
นะ แล้วจะทำยังไงให้คุณพูดนะ ให้คุณตัดสินใจได้ไหมคุณจะทำยังไงจะตัดสินใจยังไง น่าสนใจคือหนึ่งต่อไปนี้เป็นความเห็นผมนะ ก้าวไกล ยังบอกว่า ไม่ออกนะร่วมกันมาตั้งต้นก็ร่วมกันสินะอันนี้หนึ่ง หรือสอง คิดหาทางออกให้เช่น เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวบอกเขาก้าวไกล จะโหวตให้ แล้วไปดึงเอาบางพรรคมาก็พอ
ไปขอเสียง
อย่าไปเอาพรรค ลุงสองลุงอย่าไปเอา ไปดึงบางพรรคมาให้ได้จำนวนเสียงเมื่อรวมก้าวไกลแล้วเนี่ย นะ ไม่ต้องพึ่งสว หรือพึ่งนิดเดียว นะ โดยที่ก้าวไกล จะโหวตให้เฉยๆนะแล้วไม่ร่วมรัฐบาลด้วยก็ได้ แล้วหลังเลือกตั้งค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
อันนี้สองสมมติฐาน นะ หรืออันที่สามพรรคก้าวไกลบอกเสียสละไปเป็นฝ่ายค้านก็ได้
ไปเป็นฝ่ายค้าน
แล้วก็เชิญคุณจะไปดึงพรรคสองลุงเข้ามาก็ได้ เพราะมันผิดเงื่อนไขก้าวไกลไงก้าวไกลไม่อยู่ร่วมกับพรรคสองลุง
เขาไม่เอา
เชิญคุณไปดึงมาตามสบายฉันไม่อยู่กับเธอแล้ว สามอย่างจะเป็นแบบไหนอันนี้อยู่ที่ก้าวไกลแล้วทีนี้เพราะเพื่อไทยเขาบอกว่าเขาจะไปรายงานว่าพรรคอื่นก็ไม่เอาคุณ ทีนี้ก้าวไกลจะตัดสินใจยังไง
แต่ตอนนี้สัญญาณของก้าวไกลยังไม่มีสัญญาณว่าจะถอยออกจากการจัดตั้งรัฐบาล8พรรค
หลังจากที่มีข่าวว่าธนาธรบินไปพบทักษิณเนี่ยกลับมาเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยแต่มันมีข่าวระแคะระคายออกมาไงว่าไอ้สูตรใหม่ที่พูดกันเนี่ยเดี๋ยวก้าวไกลจะโหวตให้นะ
ใช่ ครับ
แต่จะไม่ร่วมรัฐบาลนะ เจ้าเสือบอ
<laughs> ไม่เชื่อ
นะเจ้าเสือบอ
เชื่อไหม
หรือถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็นการเล่นเล่กันเกินไปไหมนะอันนี้สมมุตินะ ถ้าเกิดว่า ตอนแรกไม่มีก้าวไกลอยู่ในรัฐบาลเพื่อให้สวโหวตให้ไง นะแต่มีข้อตกลงกันลับๆนะว่าเป็นรัฐบาลไปปั๊บหนึ่งแล้วเป็นนายกแล้วนี่นายกเป็นของเพื่อไทยแล้วนี่ แล้วเป็นรัฐบาลแล้วหลังจากนั้นสวไม่เกี่ยวแล้ว อภิปรายไม่วางใจสวก็ไม่มีบทบาทนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวหาเรื่องปรับครม.เดี๋ยวปรับพรรคภูมิใจไทยออกก็ได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งมันเป็นอำนาจของนายกนี่แล้วนายกเป็นของเพื่อไทยแล้ว
ใช่
แล้วเดี๋ยวค่อยปรับออกแล้วดึงก้าวไกลเข้ามาก็ได้ เป็นไปได้บอ
ได้ดีลมันอยู่ที่ดีล
มันอยู่ที่ใจคนน่ะมันตรงมันซื่อตรงต่อกันและกันหรือเปล่า
ใจ ครับ
นะอันนี้อันที่อีกอันหนึ่งนะที่มีการตั้งข้อสังเกตนะ